สวัสดีค่ะ วันนี้ ช่องของอรอุมาต้นไม้สวย จะพามารู้จักกับ สับปะรดสีนะคะ ต้นสับปะรดสีที่ซื้อมาไว้ปลูกอยู่ที่บ้านค่ะ มารับชมกันเลยนะคะ นี่ก็คือเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ เปลี่ยนกระถางแล้ว เปลี่ยนกระถางแล้วค่ะ เมื่อวานซื้อมา 4กระถาง อันนี้เขามีหน่อด้วย ว่าจะตัด ไอ้ที่ใบ ที่มันหักๆออกค่ะ เล็บแดงสวยเชียวค่ะ คงต้องตัดออกแล้วก็ตกแต่งเขาหน่อยแล้วก็เปลี่ยนกระถาง ที่ร้านเขาก็ไม่ได้ใส่มะพร้าวสับมาอย่างเดียว ดูนะคะ ร้านมาดู จะเป็นมะพร้าวสับแล้วก็จะเป็น ดินด้วยค่ะ เป็นมะพร้าวสับ ก็จะเป็นดิน150ค่ะนี่ก็เหมือนกันค่ะ150นี่ค่ะเป็นดินแบบนี้ ไปซื้อมาใหม่ค่ะวันนี้จะ modify อันนี้ก็จะตัดใบส่วนตรงนี้ออกค่ะรู้สึกว่ามันไม่ สวยก็จะทำให้เขาใหม่ดูนะคะเล็บแดงด้วย ลืมแล้วแม่ค้าบอกชื่อพันธุ์ก็ลืมแล้ว แต่ว่าเป็นสับปะรดสีอันนี้ ลายเสือนะคะเสือแดงค่ะ ก็เหมือนกัน มาดูอีกอันนึงทางนี้ค่ะทางนี้แยก อันนี้แยกแล้ว แยกหน่อปลูกแล้วค่ะ ชอบมากเลย ก็จะเปลี่ยนกระถางใหม่ค่ะ อันนี้มันคงจะหักตอนที่ เขาเคลื่อนย้ายอะค่ะ ตัดออกก่อนค่ะ แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางค่ะ เห็นไหม เห็นไหม ก็อยากจะออกอยู่ โอเค อันนี้เขามีหน่อด้วยนะคะ เห็นไหม เขามีหน่อด้วยค่ะ หน่อด้วย แต่คงยังไม่ได้ย้ายกระถาง ต้องเก็บไว้อย่างนี้ก่อน ขอบคุณสำหรับทุกๆท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันในช่องของอรอุมาต้นไม้สวย วันหน้าเราจะมีต้นไม้สวยๆมาฝากอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย